เอาละยังไงบรินดิเกอร์มองเคอร์เคสเหมาะกับพนักของฝั่งหงแดงลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากเลยนะ โรเบิร์ตสันกระตุ้นหงต้องดีกว่านัดแรกสิ เอาละยังไงคาร์เกอร์ชี้หงเจ๋งจริงใช่แค่เรือล่มเท่านั้น เอนริเก้รับโกหกนักข่าวว่าไม่ได้คิดถึงเกมเยือนหงส์นัดที่สองเลย
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว เอาละยังไงงานนี้นะผมทางด้านของแกรี่บริเนเกอร์นะฮะกูรูคนดังชื่นชมผลงานของมิรอชเคอร์เคสแบ็กซ้ายของบอร์นมัธพร้อมชี้ว่าเป็นเรื่องสมเหตุสมผลที่ตัวนักเตะจะมีข่าวว่าลิเวอร์พูลต้องการตัวไปร่วมทีมโดยแข้งวัยสิบแปดรายนี้โชว์ฟอร์มโดดเด่นในฤดูกาลนี้กับต้นสังกัดจนมีข่าวว่าบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ร่วมลีกสนใจนอกจากลิเวอร์พูลและก็แมนยูก็จับตาดูแบ็กซ้ายรายนี้เช่นเดียวกันลินิเกอร์ได้กล่าวในรายการเดอะเรสลีกนะฮะของฟุตบอลวิเคราะห์ผลงานของเคอร์เคสที่ทำแอสซิสต์ได้ในเกมกับสเปอร์บอกว่ามันดูมืดมนและก็เลวร้ายสำหรับสเปอร์แต่อย่างน้อยพวกเขาก็กอบกู้อะไรบางอย่างเอาไว้ได้ โดยพวกเขากลับมาอย่างน่าประหลาดใจดังนั้นผมคิดว่าแบบนี้เพราะผมไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบอร์นมัธเพรสชิ่งได้ดีมากในครั้งนี้ใช่ไหมล่ะการวิ่งและการผ่านบอลของเคอร์เคสก็เช่นเดียวกันเขาดูสุดยอดมากผมคิดว่าสโมสรอาจจะต้องดิ้นรนเพื่อจะรั้งเขาให้อยู่กับทีมต่อไปผมเห็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลและมันก็สมเหตุสมผลในครั้งนี้เป็นอย่างมากเลยนะ หาแล้วยังไงเมื่อแอนดี้ โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายลิเวอร์พูลกระตุ้นของเพื่อนร่วมทีมทำผลงานให้ดีกว่านัดแรกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่จะพบกับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงโดยลิเวอร์พูลเตรียมที่จะลงเล่นในเกมสองเกมของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายวันอังคารนี้หลังจากที่นัดแรกบุกไปชนะได้หนึ่งต่อศูนย์แต่ว่ารูปเกมเนี่ยเป็นรองทุกรูปแบบในครั้งนี้ โดย เป เอส เช เองนั้นได้โอกาสยิงทั้งสิ้นห้า ยี่สิบแปด ครั้งแต่ว่าทำประตูไม่ได้เลยขณะที่อลีสซง เบ็คเกอร์ก็ออกแรงเซฟช่วยลิเวอร์พูลมากถึงแปดครั้งก่อนที่หงแดงจะได้ประตู ชัยในช่วงท้ายเกมจากทางด้านของฝั่งฮาร์วีย์ เอลเลียต โดยงานนี้โรเบิร์ตสันได้กล่าวก่อนเกมบอกว่าเรามีสกอร์ขึ้นนำอยู่ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญแต่เราสามารถเล่นได้ดีกว่าอย่างนี้แน่นอนนะและมันก็ชัดเจนด้วยด้วยว่าเราต้องเล่นให้ดีกว่าเดิมเราจะมาหวังให้อลิซงโชว์ฟอร์มสุดยอดทุกเกมในครั้งนี้ไม่ได้เราต้องทำให้ดีกว่าเดิมโดยเฉพาะตอนที่ไม่ได้ครองบอลในครั้งนี้ ถ้าเราทำได้หวังว่าแฟนบอลจะอยู่เคียงข้างเราเพราะเราเองนั้นรู้ว่าเขามีอิทธิพลมากแค่ไหนในค่ำคืนในช่วงของแชมเปี้ยนลีกเป้าหมายของเราก็คือผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแต่ว่าต้องเล่นให้ดีกว่านี้ในครั้งนี้ให้จงได้นะ เอาละยังไงเจมี่คาร์ราเกอร์ระบุเลยนะว่าลิเวอร์พูลสมควรที่จะได้รับเครดิตมากกว่านี้ หลังมีกระแสข่าวบอกว่าทีมใกล้จะคว้าแชมป์เนื่องจากว่าทีมอื่นๆโดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ซิตี้ตกจากมาตรฐานในครั้งนี้แต่ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมามีกระแสข่าวบอกว่าลิเวอร์พูลชุดนี้ไม่ได้ดีนักและบางทีนั้นอาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่ด้วยไม่ต้องสงสัยเลยที่ทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ตกต่ำลงไปและ ลิเวอร์พูลชุดนี้ก็ไม่ได้ดีเท่าที่ชุดแชมป์ลีกในยุคของเจอร์เก้นคล็อปและเกือบได้แชมป์ก่อนหน้านั้นโดยในการขับเคี่ยวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบสูสีได้แต่ว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยลิเวอร์พูลกำลังสร้างทีมขึ้นมาอีกครั้งภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปและก็อาร์เน่สล็อตก็ยกระดับทีมขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นเมื่อคุณดูตัวเลขพื้นฐานแล้วพวกเขาเหนือกว่าทีมอื่นๆมากมายส่วนเรื่องคะแนนพวกเขานำหน้าอยู่หลายแต้มพวกเขาเองนั้นทำประตูได้ดีขึ้นมามากเลยนะผมเองนั้นก็ไม่ค่อยแน่ใจนะว่าพวกเขาเนี่ยทำอะไรได้ต่อไปอีกไหมลิเวอร์พูลไม่ได้เซ็นสัญญากับผู้เล่นจากฤดูกาลที่แล้ว พวกเขาซื้อผู้เล่นสำรองที่ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกประมาณครึ่งชั่วโมงนั่นคือเฟเดริโก เคียซาโดยพื้นฐานแล้วนี่คือทีมของฤดูกาลก่อนโดยสล็อตเองก็บอกได้เลยนะว่าได้เพิ่มสัมผัสนะฮะของตนเองลงไปด้วยโดยลิเวอร์พูลทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้และพวกเขาสมควรได้รับเครดิตที่มากกว่านี้เล็กน้อย ผมคิดว่าทางด้านของฝั่งเจเก้นคล็อปเองก็สมควรได้รับเครดิตมากกว่าสำหรับการปรับโครงสร้างทีมและก็กลางกองกลางทีมนี้ใกล้แชมป์มากเลยนะเมื่อฤดูกาลที่แล้วเหตุผลที่ทีมไม่ก้าวไปไกลกว่านั้นเป็นเพราะพวกเขามีคนบาดเจ็บเยอะเกินไปในช่วงที่ของฤดูกาลที่แล้วนะฮะลิเวอร์พูลกำลังจะได้เล่นนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพกับเชลซีโดยมีผู้เล่นชุดใหญ่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง คนหลุดจากทีมแต่พวกเขายังคว้าแชมป์ได้แม้มีผู้เล่นบาดเจ็บบ้างในบางครั้งแต่คุณก็ยังคงต้องรับมือกับมันคล็อปเองสมควรได้รับเครดิตในครั้งนี้เป็นอย่างมากแต่ผมไม่เคยจะด้อยค่าผู้จัดการทีมที่คว้าแชมป์ลีกในครั้งนี้ได้หรอกนะสล็อตเข้ามาทุกคนคิดว่าพวกเขาจะร่วงไปผู้คนคิดว่าพวกเขาต้องจะต่อสู้เพื่อโควต้าแชมเปี้ยนลีกไม่ใช่ความคิดของสล็อตที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ร่วงลงมาอย่างหนักเขายังคงได้คะแนนรวมที่อพอจะแข่งขันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลที่พวกเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเขาทำผลงานได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจและผมอยากจะบอกว่าในฤดูกาลแรกของเขาถ้าเขาสามารถจบฤดูกาลด้วยสองแชมป์คือพรีเมียร์ลีกและก็บอลถ้วยก็ถือว่าดีพอๆกันกับผลของฤดูกาลแรกที่เราเคยเห็นผู้จัดการทีมในพรีเมียร์ลีกยกเว้นคาราดิโอบรานีเอเวอรี่ที่เลสเตอร์ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เรานั้นเคยเห็นมาในครั้งนี้ เอาละยังไงบรุยเอนริเก้นายใหญ่ของปารีสแซงต์แชร์แมงยอมรับเลยนะว่าเขาคิดถึงการดวลกับทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลเพื่อจะลงเตะในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดสองมาโดยตลอดแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ได้โกหกกับนักข่าวไปว่าไม่ได้คิดถึงเพราะไม่ต้องการจะสร้างความกดดันให้กับลูกทีมในครั้งนี้โดยเปแอสเชนั้นอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบลิเวอร์พูลจากเกมนัดแรกที่ บ้าพ่ายในบ้านของตนเองไปศูนย์ต่อหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามพวกเขาเองนั้นจะมีโอกาสในการแก้ตัวในการไปเยือนแอนฟิลด์ในช่วงวันอังคารนี้เพื่อที่จะชี้ชะตาในการเข้ารอบต่อไปโดยงานนี้ทางนี้ก่อนเกมกับแรนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานักข่าวเองก็ได้ถามเอนริเก้เกี่ยวกับการที่ลิเวอร์พูลแต่ว่าเอนริเก้ก็บอกนักข่าวไปว่าเขาเองก็ไม่ได้คิดถึงเกมดังกล่าวเลยแต่อยากจะโฟกัสนะฮะกับการเจอแรนส์มากกว่าอย่างไรก็ตามหลังจากที่เกมพบกับแรนที่เปแอสเชชนะไปได้สี่ต่อหนึ่งนั้นเอนริเก้ก็ ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวโดยยอมรับความจริงบอกว่าเกมกับลิเวอร์พูลอยู่ในหัวของเขาในครั้งนี้อยู่เสมอผมก็โหคุณนะผมแน่นอนว่าผมคิดถึงลิเวอร์พูลมาโดยตลอดและมันก็เป็นแบบนั้นมาตลอดตั้งแต่การจับสลากรอบสิบหกทีมสุดท้าย ผมเองก็รู้สึกยินดีที่ได้เป็นโค้ชให้กับทางทีมของผมผมต้องการเน้นย้ำถึงสภาพจิตใจของนักเตะทุกคนทั้งที่ผู้เล่นและก็ผู้เล่นสำรองผมต้องการเน้นย้ำถึงสภาพจิตใจที่นักเตะทุกคนจริงๆที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ อาร์ยังไงราฟาเบนิเตสอดีตนายใหญ่ของลิเวอร์พูลรับรู้ถึงข่าวลือที่ตัวของเขาถูกเชื่อมโยงกับทางด้านของเรนเจอร์ทีมดังแห่งสกอตแลนด์นะฮะในฐานะที่เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่โดยเจ้าของทีมเรนเจอร์คนใหม่นะผมกำลังหารือนะฮะเกี่ยวกับทางด้านของการแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่แทนที่ทางด้านของฝั่งเฟลิปเครมองที่โดนปลดไปทั้งนี้ราฟาเองที่เป็นอดีตนายใหญ่ของฝั่งลิเวอร์พูลเองนะฮะกับทางด้านของเรอัลมาดริดนั้นและก็อีกทางด้านของหลายสโมสรดังมีชื่อนะผมเชื่อมโยงด้วยแล้วก็ทางด้านของราฟาเองก็รู้เรื่องนี้เหมือนกันจากการเปิดเผยของอ่าทางด้านของดิกกี้อิมฟรีนายใหญ่เมอร์ตันที่เข้าร่วมประชุมโค้งกับทางด้านของโค้ชยูฟ่าพร้อมกับราฟาเบนิเตสถูกกล่าวถึงว่ารับตำแหน่งกุนซือทีมหลังจากที่ฟิลิปนะฮะครีแมนส์ถูกไล่ออกในตอนนี้แบร์รี่เฟอร์กูสันรับหน้าที่คุมทีมชั่วคราวแต่เขาได้บอกว่าได้ยินข่าวลือในครั้งนี้เกี่ยวกับทางด้านของทีมมาบ้างแต่เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นใครจะรู้แม้ว่าผมเองจะส่งประวัติส่วนตัวขอเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมของเขาในครั้งนี้ก็ตามทีการได้พูดคุยกับคนอย่างราฟาซึ่งเคยคุมสโมสรชั้นนำหลายแห่งและก็ได้พูดคุยกับการเป็นการส่วนตัวกับเขาถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จที่สดชื่นเป็นอย่างมากผมสามารถถามคำถามที่เกี่ยวข้องนะฮะกับการอยู่ที่นี่ในครั้งนี้ได้และก็ดีใจที่ได้ทราบว่าทุกอย่างนั้นไม่ได้สวยงามเสมอไปไม่ว่าสโมสรนั้นจะใหญ่โตแค่ไหนก็ตามทีปัจจุบันเรนเจอร์ตั้งแบร์รี่เฟอร์กูสันตำนานแข้งของสโมสรเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวในครั้งนี้เพิ่มเติมอยู่นะ เจอรี่คาร์ดินาเร่เจ้าของทีมเอซีมิลานประกาศขอพาปีศาจแดงดำเดินตามรอยความสำเร็จในการบริหารสโมสรลิเวอร์พูล ของแฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปโดยคาร์ดินาเร่นะฮะเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทเรสเบิร์กนะฮะที่ถือหุ้นอยู่ในแฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปซึ่งก็เป็นเจ้าของทีมลิเวอร์พูลในครั้งนี้กันด้วยโดยคาร์ดินาเล่ได้ไปร่วมงานกับ Analytic Conference ที่จัดขึ้นในสหรัฐอเมริกาและก็กล่าวถึงวิสัยทัศน์ในเรื่องของการลงทุนบริหารทีมฟุตบอลว่ามีตัวอย่างที่ดีเยี่ยมที่แสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการในแง่นี้เช่นกันนั่นคือสโมสรลิเวอร์พูลไง เหตุผลที่ผมลงทุนในแฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปและก็เป็นครั้งเดียวที่ผมไม่ได้เป็นคนถือหุ้นรายใหญ่แต่เป็นผู้ถือหุ้นรายย่อยในบริษัทที่ลงทุนเกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับการกีฬาเนื่องจากว่าผมเคารพเจ้าของและผู้บริหารรายนี้เป็นอย่างมากและก็เคารพในสิ่งที่พวกเขาทำกับลิเวอร์พูลในครั้งนี้เป็นอย่างมากเช่นกัน ผู้คนควรจดจำการเปลี่ยนแปลงที่พวกเขาได้ผ่านมาเพื่อที่จะไม่พลาดแม้แต่ก้าวเดียวจากจุดเริ่มต้นกับทางด้านของเจเกนครอฟและตอนนี้พวกเขาก็มาถึงอาร์เน่ สล็อตและทำให้ทุกอย่างนั้นดำเนินการไปในแบบที่เป็นในแบบที่พวกเขาทำพวกเขาจัดการหาจุดกึ่งกลางระหว่างฝ่ายกีฬาและก็ฝ่ายธุรกิจและก็ฝ่ายเจ้าของได้สำเร็จในครั้งนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไปขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกครับ